สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะ วันนี้แซมมาแนะนำรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวกันบ้างนะครับผม เป็นมารดำกับมารขาวเลยนะครับผมสองสัญชาตินะครับผมเป็นโตโยต้ากับ hyundai นะครับผมนี่ เริ่มจากคันสีดำก่อนนะครับ เป็น Toyota Vellfire นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว V นะครับ เป็นเบนซินนะครับผม ราคา สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะ คันนี้นะครับผม ส่วนคันขาวนะครับ คันนี้จะเป็น Hyundai Grand Starex นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ คันนี้ ปี สองพันสิบหก ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่นะ สองคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เท่ากันนะครับ แต่แรงม้าแตกต่างกันนะครับ คันสีดำนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ ส่วนคันสีขาวคือ hyundai ราคาอ่าแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะ นี่นะ เดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดูมี Majesty เข้าใหม่ด้วยนะ แต่รถมันเพิ่งเข้านะครับ รถมันยังล็อกอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะ เดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดู มา มาดู Vellfire ก่อน นี่สีดำเลยนะครับ กทนี้ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ นะ สวยเลยนะครับ ยางขอบ สิบแปด นิ้วของมิชลินนะครับ สวยงามนะวันนี้ นี่ มาดูภายนงภายในกันนิดนึงนะครับ นี่ เบาะไฟฟ้าเต็มระบบนะครับ ก็จะมีฉีกขาดนะครับ เบาะเดี๋ยวตรงนี้ต้องมีการแก้ไขให้นะครับผม ก็นี่ครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ นี่พวงมาลัยก็จะมีเหมือนเนี่ยมีลายไม้สีดำๆด้วยหรูหราเชียวนะครับ นี่ก็ดันไปที่วางแก้วนะวันนี้กดนี่ push start นะครับ แล้วก็นี่มี Memory Seat นะครับ มีอะไรสาม สามแถวเนี่ยแซมก็ไม่แน่ใจว่าใช้งานยังไงนะ เป็นอะไรครับเนี่ย Windows Moon Roof Lock อ่าล็อกได้นะครับ ออโต้ทั้งสี่บานนะ ก็หน้าจอก็เป็นระบบในส่วนของระบบระบบสัมผัสนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ตัวนี้ กระจกมองหลังเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมนี่เป็นแบบออโต้นะแล้วเวลาเรา สามารถที่จะมีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ข้างหลังด้วยเวลาเผื่อเรา ขนของมาเยอะแล้วมันบังทัศนทัศนวิสัยข้างหลังเนี่ยเราสามารถที่จะดันด้านเนี้ย ดันเข้ามาหาตัวปุ๊บหน้าจะเป็นกล้องหลังด้วยเราจะได้เห็นรถข้างหลังนะอันนี้คือกล้องมันฝังอยู่ที่กระจกมองกระบกกระจกบังลมหลังนะครับผมนี่นะ เนี่ยเราก็ ปิดระบบอันนี้คือเปิดระบบ ไม่ใช่กล้องถอยนะครับต้องบอกก่อนมันไม่ใช่กล้องถอยนะ นี่เนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่มองเห็นรถข้างหลัง นะครับ นี่ นี่แต่ถ้ากล้องถอยคือตัวนี้ นะครับอันนี้จะติดตรงกรอบป้ายทะเบียน นะครับแต่กล้องเนี่ยมันจะติดอยู่ที่ กระจก บังลมข้างหลังเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ แล้วก็สวิตช์อันนี้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยโอ้โหงงแซมก็งงๆอยู่เหมือนกันอันนี้คือ เปิดปิดประตูบานสไลด์ฝั่งซ้ายเปิดปิดประตูบานสไลด์ฝั่งขวาอันนี้ประตูหลัง นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวสลูปนี่สลูปด้านนี้นะ เนี่ยก็นี่ทั้งหมดแล้วก็อันนี้ข้างหน้านี้มันไม่ใช่เป็น สไลด์นะครับมันจะเป็นยกกระดกเอาเนี่ยเราก็กดดันลงมา นี่แบบนี้กดเปิด ก็ผลักขึ้นนะแค่นี้นะครับ ปิดก่อนก็มีม่าน ปิดบังอยู่นะนี่ นี่ โอ้คอนโซลสวยเชียวนะครับเป็นลายไม้แล้วก็มีตัว texture ตัว อะไรโครเมียมสีเงินเงินเนี่ยนะครับ สำเนารถปีสองพัน อ๋อปีสิบแปดโทษทีครับปีสิบแปดนะครับ เลขไมล์อ่าร้อยห้า ร้อยแปดสิบแรงม้านะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีอ่าคันนี้แคปิตอลเหมือนเดิม นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยรีโมทอะไร เยอะเลยนะครับ กล่องใส่ของนะครับเก๊ะใส่ของต่างๆ กุญแจหนึ่ง สองดอกรีโมทสองดอกที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนก็มีตัว wireless charge อยู่นะครับผม เปิดยกได้นี่มีช่องชาร์จ หรือว่าเดินสายกล้องบันทึกหน้าได้นะครับอันนี้คือ wireless charge เนี่ยอยู่ด้านนี้นะ สวยงามนะ เดี๋ยวผลักออกก่อนผลักออกก่อนอ่านี่ตามนี้ มีปุ่มกดอะไรต่างๆดึกต่างหากนะเนี่ย ก็ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับมีออโต้โฮด้วย นะครับแอร์เป็นอัตโนมัติแยกซ้ายขวานะครับตัวนี้นะ ปิดไปเนี่ยนะครับตามนี้เนี่ยแล้วก็มีตัว Cruise Control นะครับน่าจะเป็นตัว Adaptive นะครับต้องแบบไม่แน่ไม่แน่ใจนะแต่แซมคิดว่าน่าจะเป็นตัว Adaptive นะ ใครทราบข้อมูลก็พิมพ์มาแจ้งในคอมเมนต์ได้นะครับ มา เนี่ย นี่ แถวสองก็เป็นเบาะมิกกี้เมาส์เลยนะครับนี่ นะนี่ก็คือเป็น ซันรูฟนะครับแล้วก็จะมีนี่ มีหน้าจอน่าจะเชื่อมต่อตัว ยู เอส บี ได้ ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปรับแอร์หลังได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับนี่ตามนี้นะ นี่ซันรูฟนะตัวนี้เป็นซันรูฟแล้วก็จะมีเนี่ยแอร์ แอร์ผู้โดยสารข้างหลัง เปิดปิดไฟด้านนี้เนาะมันจะมี drop แสงได้ด้วย dimming เหมือน dimming เนี่ย drop drop ลงแล้วก็มืดเลย นะ แล้วก็จะมีปรับในส่วนของเนี่ย เบาะเบาะเบาะ ปรับได้นะก็ด้านนี้ปรับปรับอะไรได้อันนี้ที่ ที่พักขานะครับ นะ แซมอาจจะไม่ทราบข้อมูลที่มันละเอียดนะครับเนื่องจากว่า ไม่แน่ใจว่าฟังก์ชันอะไรบ้างเนาะ มีไฟด้วย เหมือนไฟเพดานเนี่ยสวยเลยนะครับ drop ก่อน อ่านี่นะก็ประมาณนี้ นะ ก็ประตูก็เป็นไฟฟ้านะครับ อืม นี่ครับกล้องหลังอันนี้คือกล้องมองกล้องถอยหลังนะครับกล้องอันนี้คือกล้องถอยหลัง เปิด ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ นี่ นี่นะครับผมนี่ สวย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 ๆ นะเบาะหลังก็พับ เป็นพับแบบแยกพับกระดกเอานะครับแล้วก็ดึง ดึงเอานี่ดึงตัวนี้นะมันก็จะพับ นี่ยกมันก็จะยกขึ้นเนาะ นะครับ ให้ดูก่อน นี่นะครับผมอืม ถือว่าสวยนะครับคันนี้ถือว่ายังสวยอยู่นะ นี่ ประตูท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ออกจากอะไรครับ Toyota Motor Thailand นะครับ นี่ Vellfire นะ ประตูบานสไลด์ก็คือซ้ายขวาเลยนะครับ ปิดก่อนเดี๋ยวให้ปิดไฟก่อน อืม เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา มา มาต่อที่ hyundai บ้างดีกว่า hyundai ก็เป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าภายในนี่เป็นสีครีมหรือว่าสีเบจนะ ฟังก์ชันจะน้อยกว่านะครับพอสมควรเลย นะครับ นี้เนี่ยตัวแกน starex เนี่ย นี่ ปรับกดหน้าจอได้ด้วยขึ้นมานะครับ นี่นะก็ใส่ ยู เอส บี ได้นี่ เราก็บันทึกเพลงเข้ามาในนี้หรือว่าหนังเนี่ยเราก็ขึ้นหน้าจอได้เลย ยู เอส บี ด้านนี้นะ นี่ ภายในคันนี้เป็นสีครีมนะครับคอนโซลต่างๆก็เป็นสีครีมทั้งหมดเลย นะตอนนี้จะเป็นแบบนี้คนละ feel กันเลยคนละอารมณ์นะอันนี้ภายในจะสว่างแต่อันนี้ต้องฟอกเบาะก่อนนะครับยังไม่ได้ฟอกเบาะเลย นะ กดกดปิดก่อนอ่ากดปิดก่อนนะครับ มันก็จะเป็นประตูไฟฟ้าเช่นกัน เดี๋ยวนะปิดก่อนอ่ากด อืม นี่ แต่ว่าภายในเบาะคนขับก็
ตั้งสมาคม
ต้องมีการปรับสภาพนิดนึงนะครับ
มาใช้ในเมืองไทย
นี่ มันจะค่อนข้างที่จะดิบๆอยู่
หรือเป็นผลสำเร็จ
เลขไมล์ก็แสนสามคันนี้นะครับ
เพราะคนไทยนะมีนิสัยชอบอิสระเสรี
หน้าจอก็จะคนละ
ทำอะไรก็ทำตามใจ
ดีไซน์กันเลย
ไม่ชอบมีกฎมีเกณฑ์ข้อบังคับ
นะครับแตกต่างกัน อันนี้ก็เป็นกระจกตัดแสงเช่นกันนะครับ
บางคนก็ขาดความซื่อสัตย์ในเรื่องการเงิน
นี่นะเป็นกระจกตัดแสงเช่นกัน นะครับ
ถ้าเป็นสมาคมแล้ว
ครับ อืม
แต่กรรมการบริหารที่ไม่มีประสิทธิภาพดีพอ
อืม ดู
หรือว่าไม่ซื่อสัตย์
อ่า อ่าอันนี้คือกล้องดูความชัดซิชัดไหม โอ้โห ก็พอใช้ได้นะครับกล้องก็พอใช้ได้นะ มาปรับมุมมองได้เหมือนกันปรับเอา นี่ก็ปรับเอานะครับ ประมาณนี้นะครับผม คอนโซลก็เป็นสีออกสีเงินเงิน นะครับตรงด้านนี้คอนโซลหัวเกียร์นะออกสีเงินเงินก็มีช่องเก็บใส่ของ ยู เอส บี สอง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะแอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวาเช่นกันนะครับ ปี สิบหก นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า สองพันห้าร้อย ซีซี เช่นกันนะครับผมอันนี้นะ นี่ นี่ครับตัว starex นะ ฝาท้ายไม่ได้ไฟฟ้านะครับเป็นโช้คนะถ้าตัวนี้เป็นฝาท้ายโช้คนะครับ นี่นะก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะครับผมตรงนี้ นี่ นี่นะ โทนสีครีมกับโทนสีดำ นะครับเป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกัน นะ ก็แซมอาจจะแจ้งพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆ ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมใครพอทราบก็ แจ้งแซมหน่อยก็ได้นะครับผม นะครับรถสำหรับรถเจ็ดที่นั่งเนาะนะครับผม ก็ สีขาวคันนี้ปี สิบหก นะครับผม Hyundai Grand Starex นะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะ ส่วน Vellfire คันนี้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน กิโลนะครับ ตัว สองจุดห้า วี ตัวเบนซินนะครับไม่ใช่เป็นตัวไฮบริดนะราคา สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทมาแถมท้ายคลิป คันนี้เป็นปี ยี่สิบ นะครับ สองจุดห้า ไฮบริดนะครับ เลขไมล์แสนเจ็ดราคาสองล้านห้านะ ถ้าเป็นตัวนี้นะสองล้านห้า ตัวนี้ไฮบริดนะครับ สีขาวมุกไฮบริด ส่วนอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย เป็น Majesty นะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งมีคันเดียว เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ทราบราคานะครับผม เพิ่งมาเมื่อวานเลยนะครับ ยังไม่เก็บงานเลยเนี่ยมีริ้วลงริ้วรอยอยู่ ตามการใช้งานเนาะนี่นะครับ Majesty เพิ่งเข้านะ ใครสนใจอยากได้รูปหรือได้รูปหรือข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์หาแซมหรือโทรหาแซมก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม เดี๋ยวแซมส่งรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ Majesty ตัวอะไรครับ ตัวตัวแกรนเนี่ย เนี่ยต้องเก็บงานนะครับผม ก็ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ ก็จะให้ดูรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมนะ โอเค อีกนิดนึง เตรียมส่งมอบนะครับคันนี้นะ อันนี้แซมทำคลิปเตรียมส่งมอบไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม คันนี้ลูกค้ากำลังรอนำรถกลับอยู่นะ ส่งมอบเรียบร้อย ลูกค้าจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ